หนูชื่อโสภีค่ะ และนี่คือกิจวัตรประจำวันของหนู นั่นคือไปเรียนในทุกๆวัน กับการผจญภัยเล็กๆ ที่หนูเคยชินอยู่เสมอ ก็อย่างที่เขาว่ากันแหละค่ะ ว่าคนไทยเป็นคนง่ายๆ ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สบายๆ กินง่าย อยู่ง่าย และเป็นคนง่ายๆค่ะ แต่เพราะความง่ายของชีวิตคนเรานี่แหละค่ะ จนบางทีมันก็ทำให้เรามองข้ามสิ่งที่ควรทำ แล้วก็ไม่ควรทำหนูเคยคิดค่ะ ว่าทำไมเราต้องรักษาแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย วันนี้หนูเห็นแล้วค่ะ ความงดงามที่เคยมี หาดสวยๆที่เคยวิ่งเล่น วันนี้มันหายไปแล้วค่ะ เหลือไว้ก็แต่เพียงความทรงจำมาเถอะค่ะ มาเริ่มสร้างจิตสำนึก เริ่มจากตัวเรา พร้อมส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคม จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสาม และสุดท้ายจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่ยั่งยืนค่ะ สังคมจะน่าอยู่ได้ ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกัน เป็นพลังอันสำคัญ พลังที่จะสร้างสรรค์สังคม และเราสามารถทำสิ่งนั้นได้โดยไม่ต้องรอ